สวัสดีจ้าอีหอยหลอดทุกคนพบกันเช่นเคยกับวันพุธหกโมงเย็นในคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้กับเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ featuring วัยรุ่นแมนเชสเตอร์อาเมีย สวัสดีจ้า อ้าวเห็นหน้ากันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะฝากคุณด้วยกันแล้วกันนะกับ Jdumofficial นั่นเองวันนี้อยู่กับอาเมียน้องรักของเจ๊หนึ่งคนนะอ่ะวันนี้พร้อมไหมกับคอนเทนต์นี้คุณเคยยังไม่เคยออกนะคอนเทนต์นี้
ยังไม่เคยออก
เล่าเท่าที่จำได้
เท่าที่จำได้
จำได้เล่าเลย
ได้เลย
จำไม่ได้
ก็ต้องเล่า โอเค จัดไปย้ายเสีย
รายการนี้มันผ่อนคลายผ่อนคลาย
เยี่ยมเลย
จัดไปนะพร้อมนะ
พร้อมเจ๊
มา
มีกองหลังคนไหนที่ดันมาเล่นกองกลางแบบจอห์น สโตนในปัจจุบันไหมครับ
โอ้กองหลังที่ดันมาเล่นกองกลางแล้วโดดเด่นเหมือนจอห์นสโตนทำได้ในปัจจุบันพี่อาร์มนึกใครออกบ้างไหม
กองหลังที่ดันมาเล่นกองกลางอืม
เออ ถ้าเจนึกออกตอนนี้นะของแมนยูไนเต็ดเคยยุคก่อนมีจอห์นโอเช
โอ้โห
ที่เคยเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวา
เจ๊ อันนี้ต้องบอกว่าแม่งเล่นเกือบทุกตำแหน่ง
ใช่แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันมาเก่งตอนเล่นกลางรับ
อ่า
อ่าแล้วก็มีฟิลิปเนวิล
แดลลี่บินได้ไหมก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าทั้งกลางทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหน้ามีแบ็กซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลางหน้าต้องบอกว่ากลางหลังหลังกลางกลางหลังหลังกลางแล้วมีแบ็กซ้ายแดลลี่บิน
อ่าเดลเลบลินก็ได้ แบ็กซ้าย อ่ามีเซนเตอร์แบ็กด้วย อ่า เออใช่ อืม อ่าเดลเลบลินก็ได้อ่าฟิลิปเนวิลตะกี้เนาะน้องชายแกรี่อ่ะก็อยู่กับยูไนเต็ดเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ
อืม อืม
ติดทีมชาติอังกฤษก็ติดตำแหน่งแบ็กซ้ายนะแต่พอไปอยู่เอเวอร์ตันกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเลย
อืม เออ
เออกับยูไนเต็ดก็เคยเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางบทบี้ขยี้กับพวกปาติกเวร่าเอมานูเอลเปอร์ตีอะไรพวกนี้ด้วยนะ
อืม
เออถือว่าไม่ธรรมดานะรอยคีนเนี่ยกัปตันยูไนเต็ดเนี่ยยุคหนึ่งกับฟอเรสต์กับแมนยูไนเต็ดก็เคยเล่นทั้งแบ็คขวา ทั้งเซนเตอร์แบ็คแต่ว่าตำแหน่งที่เขาเก่งที่สุดคือกองกลางตัวรับ
อืม จริงๆอ่ะผมนึกถึงฟิลิปลามอีกคนหนึ่งนะ
อ่าฟิลิปลามก็ได้
ฟิลิปลามมีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนจะเล่นกลางรับแล้วก็ปรับมาเล่นแบ็คขวาแบบเป็นตัวแบบหมุนเวียนได้
ใช่ใช่ใช่ ก็เอาง่ายๆกับทีมชาติเยอรมันเขาเล่นแบ็คนะแต่พอมาเล่นอ่ากับบาเยิร์นมิวนิกเขามาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง
อืม เออ
อ้าวน้องรักฟิลิปลามอีกคนโจชัวคิมมิช
ถูก
ไอ้นี่ก็เล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายมาก่อน
คิมมิช ใช่
จนมาเล่นเป็นกองกลางแล้วก็โดดเด่นมาก
อืม
ธนบุญเกษารัตน์พี่ตั้มไง
อ่ามีถ้าจะเอาสมมติแบ็คมาเล่นตรงกลางได้ก็พี่อุ้มจริงๆก็ลักษณะวิธีการเล่นก็ได้เหมือนกันนะ
อ่า อ่า ใช่โกอุ้มธีรทรก็จากแบ็คซ้ายก็มาเล่น
เดี๋ยวผมจะฆ่าอายุงตรงนี้แล้วมึงจงตายไปซะแม่งเลย
เออนี่โอ้โหหลายคนนะแปลว่าอย่างนี้เว้ยพี่อาร์มเจ๊มองว่า
หลายคน
trending ฟุตบอลยุคนี้ แม่งต้องเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง
อ่าต้องเป็นในลักษณะไฮบริด
เออคือมึงจะมาเล่นแบบกองกองหน้าตัวเป้าอย่างเดียวไม่ได้เล่นกองกลาง
ตำแหน่งเดียว เออไม่ได้
playmaker อย่างเดียวไม่ได้
ใช่
อะไรเงี้ยมึงต้องแบบหาตำแหน่งเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะ
มันต้องมีฟังก์ชันการใช้งานเยอะ
นี่ไงถ้ายุคก่อนนึกก็อีกคนยาย่าตูเร่ของแมนซิตี้
ๆเอ อยายาตูเล่
ก็เล่นกลางมาก่อน แล้วก็ไปเล่นหลังกับอ่าบาร์เซโลนาแล้วก็มาเล่นกลางกับซิตี้ฮาเวียร์มัสเคราโน่ไง
อืม เออที่ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา
เออ หลายคนนะ
ไล่รายชื่ออีกเนี่ยน่าจะประมาณสิบนาที
เอางี้ที่คนที่ถามมาหรือใครที่ดูอยู่อ่ะมีใครที่เราตกหล่นไปก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะเพราะว่าอันนี้มันคือเล่าเท่าที่จำได้อ่า
ได้ จำได้
นักเตะสายขี้เมาครับนึกถึงใครบ้าง
แจ็คกี้ลิช นี่ล่าสุดแม่งเมาเลยเนี่ยผมเห็นคลิปอยู่แม่งเต้น
จบเกมนะพี่อาร์ม
<laughs>
คนอื่นเขาเปลี่ยนใส่ชุดวอร์มชุดอะไรกันแล้วนะไม่ยังใส่ชุดแข่งอยู่เลยอ่ะ
เออแล้วแบบแม่งผมฮาตรงที่มันเป็นคลิปใช่ไหมใน TikTok อ่ะแจ็คกี้ลิชแม่งกำลังแบบเมาแอเลยไอ้ฮาแลนด์แม่งนั่งอยู่ข้างล่างใส่เสื้อกาดแล้วแบบเหมือนคุ้มกันลูกพี่นะ
เออเออเออ เออกำลังกำลังพิ้วเลย เออ เออ เอาว่าคู่นี้เขาซีกันนะ
เออเขาซีกันเขาซีกัน
เออคือแล้วก็อีกคนนึงก็คือเจ๊ดำ
อ่า
เจ๊ดำเจ๊ดำ ยอกยอกคือได้อะ
นี่ พอลแกสคอย
อ่าเนี่ยก็เลยจะบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าไอ้นักเตะที่มีภาพหลุดว่าเมาเละเทะเมาเสียสติเสียผู้เสียคนมันน้อย
มันน้อยลง
เพราะว่ายุคนี้ค่าอะไรค่าตอบแทนมันสูง
ถูก
มึงจะมาทำสเปซสปะเหมือนแต่ก่อนไม่ได้
เออแล้วมีโซเชียลแรงด้วยแฟนบอลวิจารณ์
ถูกต้อง ถูกต้องยุคนี้อ่ะยุคง่ายๆขี้เมาเนี่ยเดลี่อาลี่ไงเห็นไหมหมดอนาคตไหมล่ะ
เออ หนักเลยเดลี่ลี่อืม
เห็นไหมหมดอนาคตไหมอ่าอ่าอย่างของยุคก่อนเนี่ยถ้าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไบรอันร็อบสันเนี่ยขี้เมานะกัปตันมาเวล
อ่า
นอร์แมนไวท์ไซด์พอลแม็กกรัด
แกสคอยที่บอกตะกี้
พอลแกสคอยนี่ใช่ของทีมชาติอังกฤษของยูไนเต็ดยุคก่อนเนี่ยพวกลีชาร์ปไรอันกิกส์เท็ดดี้เชอริงแฮมพวกเนี้ยขี้เมาหมดเลยแต่ก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม จริงๆแล้วอ่ะไอดอลผมรูนี่นี่ก็ขี้เมานะรูนี่นี่โอ้โหตัวเที่ยวเลย
โอ้โหหนักด้วย ลูนี่นี่เมาไม่พอนะเมาเสร็จนี่ต้องหาที่ลงนะ
เออวันดีคืนดีนี่ไปเอาคนรุ่นป้าอย่างเงี้ยแม่ง
แล้วก็ ตกเป็นข่าวนั่นแหละ เออแอลกอฮอล์ลงล่างนะลูนี่นะ
<laughs>
เออแต่อย่างพวกแบบริโอเฟอร์ดินานด์เอาง่ายๆนักเตะอังกฤษอ่ะส่วนใหญ่จะมีภาพของความเป็นคนดื่ม
อ่าขี้เมาเอาง่ายๆเจ๊อืม
อ่าขี้เมาขี้เมาขี้เมาประมาณนั้นส่วนของถ้า ในพวกแบบบราซิลพวกลาตินอเมริกาก็เยอะ
อืม
อาเดรียโน่อย่างเงี้ย
อ่าอาเดริโน
โรนัลดินโญ่ โรนัลโดอาก้าพวกเนี้ยทั้งนั้น
โรนัลดินโญ่อืม
ทั้งนั้น ทั้งนั้นหรือแม้แต่หรือแม้แม้แม้แต่พวกนิวเปเล่นะพวกโรบินโญ่เนี่ยอันนี้ก็ขี้เมา
เยอะแยะ อืมนิวเปเล่
เออ
ส่วนใหญ่พวกนิวนิวนี่มึง
เละหมด
เออมาไปไม่ค่อยถึงฝั่งฝัน
เละหมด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 เออแต่จะไปตราหน้าเขาไปว่าขี้เมาไหมก็ก็แล้วแต่คนจะตัดสินใจกันแล้วกัน
อืม แต่ผมชอบนะแจ็คกี้ลิดอ่ะ
นะ <laughs> ก็ไอปีก่อนที่ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก แม่งฉลองวันที่สองเสียงแม่งแหบแล้วอะ
<laughs>
เสียงแม่งแหบแล้วอะเออประมาณนี้
เออ
ในสเปนมีทีมจอมปั้นเด็กบ้างไหมครับ
โอ้สเปนเนี่ยทีมจอมปั้นถ้าให้เรานึกเนี่ย มันก็จะมีทีม top top อย่างมาดริดอ่าที่เขามี academy ของเขากัสติยาถูกไหม
อืม อ่า
ส่วนของบาร์เซโลนาก็จะมีลามาเซียซึ่งสองทีมนี้เป็นทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็ปั้นเด็กได้ด้วย
บาร์เซโลนา อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทีมที่ปั้นเด็กเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้าเกิดบาร์เซโลนาอ่ะพี่อาร์มนึกใครออกบาร์เซโลนาที่เป็นเด็กปั้นของลามาเซียเยอะแยะใช่ไหม
โอ้โหเมสซี่ใช่ไหมโบยานนี่ก็ใช่นะโบยานเกกิต
อืม อ่ะโบยานก็ใช่เนี่ยอันซูฟาติชุดปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกบุสเกตพวกปีเก้พวกหมดอะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าชาเบียร์นันเดสอเดซินซาพวกนี้เด็กปั้นของลามาเซียหมดเลย
เออ อืม เยอะแยะ อืม
เออส่วนมาดริดก็เยอะมาดริดก็เนี่ยราอูลกอนซาเลสอาจจะเป็นนักเตะของดาวรุ่งของแอตมาดริดแต่ก็มาโด่งดังตอนเป็นเยาวชนกับมาดริด
อืม โอ้โหแล้วเป็นโค้ชตำนานเนี่ยนะราอู
ใช่เยอะมาดริดแล้วมาดริดเนี่ย เก่งตรงที่ไปซื้อดาวรุ่งมาแล้วมาปั้นเยอะช่วงปัจจุบันเนี่ยเฟเดวาเวเด้อย่างเงี้ยวินิซิอุสโรดริโก้พวกเนี้ยซื้อมาปั้นทั้งนั้น
อ่า อืม ใช่
เออส่วนถ้าเกิดตั้งชื่อหรือฉายาว่าเป็นทีมที่ปั้นเด็กแล้วขายเนี่ยก็จะมีพวกอ่าแอตเลติโกมาดริดนี่ก็ชัด
อืมแอมมาริด
อ่าแอตมาดริดอ่าหรือไม่ก็ไล่มาเนี่ยเซบีย่าบียาเรอัลอะไรพวกเนี้ยก็เป็นทีมที่ปั้นเด็กขายอยู่ เออน่าจะมานี้นะ
อืม
อันนี้สำหรับลาลิกาสเปนอืมอืมอืม
ถ้าย้อนไปถึงช่วงมัธยมอะครับถ้าเกิดว่าถ้าไม่เล่นกีฬาแล้วช่วงหลังเลิกเรียนทำอะไรกันล่ะครับ
อ้าวอันนี้เป็นเรื่องแบบชีวิตวัยเรียนของเราซึ่งเราสองคนก็รุ่นราวคราวเดียวกันยี่สิบหก
ไล่ๆกัน
ก็ไล่ๆกันเลิกเรียนแล้วก็อ๋อของพี่อาร์มเลิกเรียนทำอะไรถ้าไม่เตะฟุตบอลไม่เล่นกีฬา
ไล่ๆกัน แล้ว เลิกเรียนแล้วก็เข้าร้านเกม เพย์ ทู
อ่าร้านเกมใช่ไหม
ก็จะมีอ่า จี ที เอ มี Winning อะไรแบบเนี้ยให้เล่น
อืมอืม อย่างเจ๊ก็ถ้าเข้าร้านเกมก็จะเล่นพวกอ่าพวกเตอร์ติสพวกแบบอ่าพวกแบบอ่าบอมเบอร์แมนพวกแบบ
อ่า
เกมรถถังแล้วก็อะไรพวกนี้อ่าพวกแบบโซนิกหรือว่าพวกแบบ
โอ้โห อือหือ
อ่าทวินบีมาริโอคาร์ดอะไรพวกนี้ใช่ใช่เราสองคนก็รุ่นราวคราวเดียวกันยี่สิบหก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 
โอ้โห ไกลแค่ไหนคือไกล
<laughs> คือถ้าเกิดไม่เตะฟุตบอลไม่เล่นกีฬาเจ๊ก็จะมีไปแทงสนุก
อ่า
อ่าเด็กอัสสัมธนจะรู้ดีแทงสนุกคิดเพจตรงวงเวียนแล้วก็จะมีไปบ้านเพื่อน ไปนั่งเล่นดนตรีเล่นเกมนั่งคุยืกันหรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงมปลายแล้วก็จะ
อ ม
เริ่มจะอ่าทดลองสิ่งใหม่ๆก็จะไปตาม
เช่น
ร้านเหล้าอะไรเงี้ย
ร้านเหล้าอ๋อ
ในห้างสมัยก่อนในห้างยังมีร้านเหล้าอยู่สมัยเจ๊นี่เป็นฟิวเจอร์พาร์คบางแค
อืมโอ้โห
ปัจจุบันไม่รู้เป็นอะไรแล้วเป็นเป็นเป็นอะไรใส่หัวทำไมอ้าวคุณแจ๊บ
อันนี้บอกบอกอายุเลยเนี่ยฟิวเจอร์ปา
ยี่หกยี่หกยี่หก
อ่ะยี่หกยี่หกยี่หกเออ
เออเออแล้วมันแต่ก่อนมันจะมีร้านเหล้าอยู่ในนั้นชื่อร้านแองเจิลหรือไงเนี่ย
หูแต่ของเจนี่ประสบการณ์เยอะนะของผมนี่ก็จะวนเวียนอยู่ร้านเพทูร้านคอมส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นพวกเด็กเกาะเบาะอะไรเงี้ยไอ้ตาหนึ่งดิเพื่อนไอ้ไอ้กูเองกูเองกูเอง
ร้านเกมอ่าอ่า อ่า
เป็นพวกเด็กเกาะเบาะ
เออ
<laughs> อะไรคือไม่ไม่ค่อยมีตังค์เล่นก็อาศัยยืมเพื่อนเล่น
เออเอออาศัยอาศัยเพื่อนเล่นอาศัยเชียร์เพื่อน
เอออาศัยเพื่อนเล่นเออ
เด็กยุคนี้ไม่รู้เขายังไงเพราะยุคนี้มันก็จะมีพวกแท็บเล็ตพวกมือถือที่มันแบบอาจจะแบบติดมือถืออ่ย่างยุคเจ๊ยุคนั้นก็เลิกเรียนบางทีมีไปกวดวิชา
อ่า ใช เออ
ไปเรียนพวกดาววงดาววงอาจารย์ลิลลี่
อ่า
อะไรอาจารย์เกียกอะไรพวกเนี้ยเรียนแบบกวดวิชาตอนเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียน
อืมเอาไม่ไม่ทันเลยไม่
อืม
อืม
นั่นแหละไปเถอะไปข้อต่อไป
เวลาที่ทีมได้ที่สองอะครับเวลาเขาโยนเหรียญให้กับกองเชียร์อะไรเงี้ยเขาไม่เสียดายหรือแบบว่าเนี่ยครับ
อ่า อ๋อเออมันมีดราม่านะอันนี้เล่าตรงนี้ก่อนว่า
อืม
มีดราม่าของโจนาธานเข็มดีที่ล่าสุดเหมือนได้เหรียญเงินซีเกมใช่ไหมแล้วเขาโยนให้แฟนบอลแล้วคนก็มาดราม่ากันโอ้ยไม่ให้เกียรติการแข่งขันไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมเหรียญนี่มันเป็นเกียรติประวัติอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเราจำได้พี่อาร์มโชเซ่มูรินโญ่แม่งไม่เคยเก็บเหรียญแชมป์สักเหรียญเลยนะ
อ่า เหรียญเงิน อืม เออ
โยนขึ้นอัฒจันทร์หมด
ใช่
ไม่ว่าเหรียญทองหรือเหรียญเงินนะหรือแม้แต่รางวัลเกียรติยศต่างๆอ่ะมันไม่เคยเก็บเลยนะมูรินโญ่อ่ะ
ผมจำตอนเขาทำเชลซีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่รู้ครั้งแรกหรือครั้งสองเอาครั้งแรกใช่ไหมเออโยนเลยอ่ะ
ฤดูกาลแรกเลย โยน แล้วไม่ใช่แค่ฤดูกาลแรกพี่อาร์มทุกครั้งที่เขาได้แชมป์
อืม
หรือได้รองแชมป์เขาจะโยนเหรียญขึ้นอัฒจันทร์หมด เคยเขาเคยให้สัมภาษณ์เจ๊เคยอ่านเขาบอกว่า คนไม่ต้องจำผมไม่ต้องจำหรอกไอ้เรื่องเหรียญพวกเนี้ย
อืม
คนจำได้อยู่แล้วผมประสบความสำเร็จอะไรบ้าง
โอ้โห
อืมดูมันดิ
สมแล้วที่เป็น The Special One จริงนะ
เข้าใจปะ เออซึ่งถ้าในมุมเจ๊นะเอาในมุมพี่อาร์มก่อนดีกว่าอ่าในมุมมุมพี่อาร์มที่เป็นวัยรุ่นแมนเชสเตอร์ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับการโยนเหรียญไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือรองแชมป์ขึ้นอัฒจันทร์คุณมองไงเรื่องนี้
อืม ผมว่ามันอยู่ที่อย่างแรกสุดเลยนะอยู่ที่เจตนาของคนโยนอะ
เออ
ว่าเขาอะ
โยนเพราะอะไร
โยนเพราะอะไร
เออ
อ่าต้องดูเจตนาก่อน
อ่ะอย่างมูรินโญ่นี่โยนเป็นประจำนี่แปลเรารู้ใจเขาแล้วว่าอ๋อเขาไม่ต้องการจะเก็บสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการเก็บวัตถุเขาเก็บความทรงจำ
ใช่ อืม อ่า อย่างแรกสุดเลยนะอยู่ที่อ่าวัตถุประสงค์ของคนโยนว่าโยนเพราะอะไรอย่างที่สองจริงๆแล้วเรื่องของอ่ามุมมองทางความคิดวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งใช่มันก็เป็นสิ่งที่ที่เราก็ต้องดูว่าอ่าประเทศ
เออ สำคัญเหมือนกัน
โซนอ่าทวีปนี้คิด
เขาคิดยังไง
เอ่อของอ่าตะวันตกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันก็นานาจิตตังอะนะเจ๊เออนานาจิตตังอะนะแต่จำว่าสุดท้ายเนี่ย
เออ เออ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 อ่าอ่า
ถ้าเราสมมุติเราเจอการการกระทำลักษณะแบบเนี้ย
อืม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 
ให้ดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ของคนที่ทำเนี่ยทำไปทำไมแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อประเด็นต่อๆไป
เออ อ่าอ่านี่มุมพี่อาร์มนะถ้ามุมเจ๊ใกล้เคียงเลยเจ๊มองว่ามันเรื่องของใครของมัน
อ่า อืม
คือบางทีเนี่ยเราเราไปคิดแทนเขา ว่าแบบโอ้โหมึงต้องไม่พอใจแน่เลยอ่ะมึงเลยโยนเหรียญขึ้นไปอาจารย์บางทีเขาแค่อาจจะรู้สึกว่ากูประสบความสำเร็จแล้วกูอยากจะแชร์ความสำเร็จนี้ให้กับแฟนฟุตบอลที่เชียร์กูมาตลอด
เออ อ่า ให้กับแฟนๆ อืม
ก็เป็นได้เพราะนั้นอย่าไปคิดแทนใครเขาไปถามเขาว่าเขาคิดยังไงเขาทำยังไงถึงทำแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินคนอื่นเขามันก็เป็นเรื่องของเขาคือถ้าเป็นตัวเราเองอ่ะเราจะทำไงเราก็คงไม่อยากให้ใครมาตัดสินเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเออแต่ว่าอย่างที่พี่ยามพูดมันอยู่ที่กาลเทศะ
อื ม อืม อ่า อืม
อยู่ที่ความเหมาะสมด้วยก็ แล้วแต่คนจะมองแต่ตัวตัวเจ๊มองว่าอย่างมูรินโญ่อ่ะแม่งเท่มากนะ
เออ
คนไม่ต้องมาจำหรอกเหรียญเหลือเลยผมผมก็ต้องจำด้วยเพราะเดี๋ยวคนก็จำได้สิ่งที่ผมทำไว้ทั้งหมด
ผมได้เคยเคยเกือบเชียร์เชลซีนะเรื่องนี้เคยเล่าให้เจฟังแล้ว
โคตรเท่เลย อืมอืมอืม
ช่วงที่กำลังเลือกว่าจะเชียร์ทีมไหนอ่ะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นเชลซีเขาแต่งตั้งมูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมเออ
สองพันสี่สองพันห้า
แล้วมูรินโญ่เนี่ยเขาพูดเลยว่าผมคิดว่าผมคือ the Special One
เออ คนบ้าอะไรวะ
คนบ้าเลยมันจะ
ใจกล้าขนาดนี้
เท่เออมันจะเท่ขนาดนี้โคตรเท่
เออ เอออ่ะตามนี้พวกแกคิดเห็นยังไงกับเรื่องการโยนเหรียญโยนแล้วก็ลองคอมเมนต์มาแต่ว่าไม่เอาดราม่านะเพราะว่า
นะ อ่า
บางเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปดราม่า
ใช่
เปลืองสมอง
เออ
เออเอาเวลาไปคิดไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืมบางสบเออสบายสบายเนาะ
เออหลั่นล้าดีกว่าเออเอาหมดแล้วใช่ไหมอ้าวเรียบร้อยเป็นไงสนุกไหมเล่าเท่าที่จำได้
อืมหลั่นล้าดีกว่า สนุกมาก
วันหลังมาออกอีกนะ
ได้เจ๊
อ่า
อยู่ที่ว่าเจ๊จะชวนมาไหมล่ะผมโทรกิ้งเดียวผมก็มา
ชวน น่ารักเสมอ
บ้านอยู่ตรงนี้เองหลังสระ
<laughs> อยู่ซะใกล้เลย
<laughs>
<laughs> เอ้าฝากผลงานกับแฟนๆเจ๊ดำ Official หน่อยพี่อาร์มติดตามพี่อาร์มทางไหนได้บ้าง
อ่าก็ติดตะ
ร้านโจ๊กแม่พี่อาร์มอยู่คลองขวาง
ร้านร้านโจ๊กคงขวางนะครับร้านแม่น้องอาร์ม
ตลาดคลองขวาง
ตลาดคลองขวางเพชรเกษมหกเก้าก็มาอุดหนุนได้ใครที่อยู่พื้นที่
เออ ใกล้เคียงอ่า
ละแวกใกล้เคียงอ่าแล้วก็
ขายทุกวันนะตีห้าถึงสิบโมง
อ่าตีห้าถึงสิบโมงอ่าแล้วก็ช่องทางการติดตามผมทางโลกอินเทอร์เน็ต
โอเคโอเค โซเชียล
นะก็ติดตามผมได้ที่ช่องอาเมียนะฮะแฟนเพจอาเมียแล้วก็
อ่า
TikTok นี่เพิ่งทำฝากไปติดตามด้วยนะครับ
อืม
ก็จะมีเรื่องของข่าวสารแมนยูไนเต็ดแล้วก็ไลฟ์สดนะแต่หลักๆหลักๆจะทำลิ้นพันกันเลยกู
อ่า อืมอืม
หลักๆจะทำสองคอนเทนต์นี้ก่อนเพราะว่า ยังไม่ค่อยมี passion อยากทำอะไรอย่างอื่นเพิ่ม
อ่าทำที่เราชอบไปก่อน
อืม
อ่าก็ติดตามได้นะทั้ง TikTok Facebook Fanpage YouTube Channel อาเมีย
ครับผม อาเมีย
ชื่อเล่นอาเมียนี่เลยตามนี้เลย
อาเมียเลียล้ม
เออไปรุ่นแมนเชสเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเควันนี้ขอบคุณมากอาเมียขอบคุณจ้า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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยด้านหน้าจอตรงนี้นะจ๊ะกับเจ๊ดำและเจ๊ดำ Official นะอย่าหายรอดนะอ่ะขอมีความสุขกับคลิปนี้ก็แล้วกันแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ ไปเว้ย
ไปเว้ย